ขึ้นนั่ง
ป้าไปไหนป้าไม่ต้องจองโรงแรมป้านอนตรงนี้เลย
เออ นอนได้หนีเลย
ฮะ บอกมันนอนไหน
ได้
คอยบอกเจ้าแล้วว่าจะขึ้นนั่ง
ชั้นสาม
เฮ้ยมันมันก็พอๆครับผมบ่ขึ้นนั่งหรอกครับผมสิอยากได้
เลยขึ้นนั่งเลย เจ็ดที่นั่ง สนใจเลย
ดูเลยสูงมาก
แล้วนึกนึกว่ามันนึกว่าเขาให้นะเจ็ดที่นั่ง
โอ้ติ
ครับนี่ดูข้างหลังมาชนชนชน
โอ้
ถ่ายได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้
ถ่ายเลย
จักทายบ่ได้หรอครับผมทายไปแล้วครับ ผมบอกเจ้าแล้ว ขั้นก่อนนี่ที่บ่ทันได้ได้กัน
ถ่าย
กะย้อนกะย้อนว่าเจ้าขึ้นนั่งสิล่ะ
โตโยต้าคงไม่ทำให้เราผิดหวังนะ
มีสินค้ามีมี
เพราะมีสินค้าแล้วเนี่ย
เยี่ยมเลย
พอดีเมื่อกี้ผมไปที่ศูนย์โตโยต้าครับ
อ๋อในอันเดียวกันแต่ว่าสต็อกรถเราจะเอาไว้ที่นี่
ที่อยู่ด้านหน้า ครับ อ่าครับ
พอดีมันไม่มีที่จอด
อืม
ผมเข้าใจว่าโตโยต้าชัวร์เป็นศูนย์ซ่อม แล้วก็รับรถมือสองอะไรพวกนี้ไงครับผมก็เลยไปที่สำนักงานศูนย์ใหญ่
เอาลุงไปนั่งทำไมล่ะลุง จะนั่งมันจะเสียเงิน้
โอ ใจประสงค์ส่งกลางเกงกระเดนสีนุ่มตลาน้ำ
โอ้ยผู้หาเงินแต่เป็นเมียละอายเอ้ย
ใจประสงค์นานนองนางหลาพี่จังมาก
ภาษาว่า
พี่แล้ว
มีแล้ว
ขั้นใจประสงค์แล้วเมื่อแก้วกระดันหอด
อันนี้มีมีสองคัน
เออ
สายตาต้องหน่วยแก้วในทำกับคนหาหล่า
ก็คือถ้าถ้าเอาก็คือคันนี้เลย
มีมีมี
เอ้ย
อันนี้เป็นออโต้ตัวนี้ธรรมดา
นางเอ้ย
ข่อยเคยเตือนเจ้าแล้วเทื่อนึง
เรียกถึงนางมันบ่
ว่าเจ้าอย่าขึ้นนั่ง
ตอนนั้นมันบ่มีซื้อบาทนี้มันแต่มันมีอยู่บาท
โอเค บัดนี้มีเด้บัดนี้มีเด้
สวยงาม
อย่างมีอยู่บาท
บัดนี้
ว่าไงครับต่อเลยครับ
เดี๋ยวอ่าลูกค้าจะคุยรายละเอียดกันนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเชิญลองด้านนี้ก็ได้ค่ะ
จะคุยรายละเอียด
แต่ลุงยังไม่ดู
เก้าอี้ติด
เฮ้ย
ข้างในเลยนะดูข้างในหน่อยสิลุง
ดูดูข้างในก่อน
รถตู้จริงๆนะเขาทำออกมาจากศูนย์จริงมันจะเขาทำมันแค่มาตรฐานแต่ว่าการตกแต่งเราต้องทำนะครับ
ต้องไปทำค่ะตกแต่งข้างในเพราะว่าอันนี้มันจะยังไม่ได้บุอ่าพวกหลังคาพวกอะไรพวกนี้
ครับ ใช่
แต่ป้าเข้าไปดูข้างในก่อนเข้าไปดูพื้นที่ก่อน
ก็เข้าไปดูพื้นที่ก่อนเข้าไปดูหน่อย
งั้นก็ขออนุญาตดูชมความงามก่อนนะครับ
เวลาจะซื้อของนี่ให้ดูซะก่อนนะ ไม่ใช่ไปนั่งก็จะเอาเลย
เพิ่นเพิ่นขึ้นนั่งแล้วเพิ่นสิขึ้นแล้วแล้วเอารายละเอียดเลยได้เพิ่น
ขอบคุณครับเปิดประตูให้พร้อม
อ่าดีมากครับดีมากครับดีมากครับคน
รู้รู้แล้วใครขับ
รู้ รู้รู้ยัง
ครับป้า
ไม่
นี่ไงคนขับอยู่นี่
ขึ้น ครับป้าเดี๋ยว
ถ้า ถ้าเกิดว่าผ่านนะครับถ้าเกิดว่าผ่าน ถ้าเกิดอ่า ข้อมูลต่างๆที่เราจะคุยกันเนี่ย
ขึ้นมาป้าก็บินแล้ว
คุยกับทาง ศูนย์โตโยต้านะครับ ถ้ามันโอเคนะครับมันตกลงกันได้ทั้งหมดเนาะทุกอย่างน่าจะโอเคครับผมว่าน่าจะเป็นการ อ่า
เดี๋ยว
โตโยต้า
ป้าแตนนะ
มาไม่ผิดหวังอยู่แล้วครับเขาคงจะบริการดีสุดเลยแหละ
ดาวครึ่งหนึ่งเลยนะ
นะ ฮะ
ดาวก็ครึ่งหนึ่งเลย
ปตาขึ้นมีเหรอ
ขอตังค์กันไม่ได้หน่อย ขอตั้งกับป้าแตนให้หน่อย
ป้าแตนลองลุกลุกขึ้นดิ
ฮะ
มันมันสูงนะเนี่ยเห็นไหมมันสูงมาก
บอกนุ่มไม่ป้าแตนลองยืนตรงกลางเลย
โอ้
ดูดิอ่ะสูงมากเลย
เฮ้ย
บ่บ่ต้นหัวเลยโอ
เห็นไหมไม่ชนหัวเล้ย
แล้วนี่เอาความสูงไปไหนหมดเนี่ย
ฮะ
<laughs>
ไม่ได้ยืนเหรอ
ไม่ได้ชน
ชนเหรอ
ไม่ไม่ชนแต่ป้าแตนพอดี
อ๋อ
บนโอมนี่ยืนพอดีเลย
อุ้ยแต่รถรถสูงนะเพราะ
กว้างมากสูงมาก
เพราะว่าเขาตั้งกล้องอย่างเงี้ยลงอยู่ดู
อ๋อ
อ่า
เออ เอว
เหมือนไหม
เหมือนว่าก็ท่าเดินเป็นท่าท่ายืน
นะ
ลุงลองยืน
เราเข้าไปหน่อย
แล้วเบาะเบาะนี้คือคือแถวนี้ก็คืออย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
เฮาเฮาถ้าเขาอยากได้ไหมเขาต้องไปแต่งเอาครับ
เบาะเบาะนี่คืออย่างนี้ระยะนี้เลยใช่ไหมครับ
อ่าในส่วนของการซื้อเนาะถ้าลูกค้าเอาไปจดทะเบียนอะตัวแถวสุดท้ายต้องได้ยกออกนะคะ
อ่าใช่
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นเขาต้องจดอ่าไม่เกินสิบห้าที่นั่งใช่ค่ะต้องเป็น
เป็น รถส่วนตัว อ่า
อันนี้คือ
รถส่วนตัว
แต่ถ้าเป็นสาธารณะเราสามารถใส่เบาะแถวที่สี่ได้เนาะ
คืออะไร
ค่ะ
ผมก็ยังว่านะผมต้องมาทำเป็นรถส่วนบุคคล
อืม
ในครอบครัว
อันนี้ก็ใส่ให้ดูใช้ครอบครัว
หลังคาดีนะอันนี้แถวที่หนึ่ง
อันนี้
ต้องทำเตียงนอนไว้ข้างในนะ
ป้าป้านอนได้นะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอ่าอันบอสสุดท้ายนี่ก็ไปเฮ็ดที่นอนตัวลุง
อ๋อใช่ก็ทำที่เก็บของ
ใช่ค่ะไม่ต้องได้ถอดออก
ถอดออกถ้าเป็น
เวลาไปจดทะเบียนทางขนส่งเขาไม่ไม่
อ่า
ครับไม่อนุญาตใช่ไหมครับผม
อ่าไม่รับใช่
ใช่ตอนนี้กฎหมายเขาจะบังคับให้เป็นแค่สามแถว
เป็นรถส่วนตัวเนาะ อ๋อ
ถ้าเป็นรถ ครอบครัวนะ จะเป็นสาธารณะเขาก็ได้แต่มันต้องเป็นป้ายสาธารณะป้ายเหลือง
อืม อืม
จดทะเบียนยากตัวนั้นน่ะ
อ๋อก็
เดี๋ยวนี้รถตู้ป้ายเหลืองเขาจะ มาจดทะเบียนตัวนี้หมดแล้ว เขาจะทำเป็นรถแบบเหมือนกับรถนักท่องเที่ยวอ่ะพานักท่องเที่ยวไปแต่เขาจะทำเป็น
อืม
นี่เราเอาเบาะแล้วก็ทำเป็นเบาะแบบให้น้ำมันอมนอนได้ใช่ไหมลุง
เก็บสัมภาระ แม่นแล้ว
อืม
ผู้ใดพามานอนถันท้ายรถ
ได้หมดเลย
ขายของเดินทางได้
พาเอาไว้ให้ลุงพาเด็กมานอน
แต่ของเดินทาง
อ๋อพาเด็กมานอน
ฮะ
เด็กที่ไหนเด็กที่ไหน
พา เด็ก
เด็กๆเออ
อันนี้คือ
ของเนาะ
ๆอืม รถสูงอ่ะ ถ้าเราจะตกแต่งอีกก็พวกนี้
สูง เนี่ยดูดิ
ค่ะก็เอาไปทำเป็นตู้ วี ไอ พี ถ้าลูกค้าเอาไปส่วนใหญ่แล้วเขาจะไปแต่งเป็นตู้
นะ
วี ไอ พี ข้างในค่ะ
อ๋อแต่นี่ที่นี่
อ่าเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนเบาะแล้วก็บุข้างใน
ใช่
ค่ะ
บอกแบบ วี ไอพี
ที่ที่นี่เขารับรับทำให้เลยหรือเปล่าหรือยังไง
ใช่ค่ะ ของเราไม่มีค่ะลูกค้าต้องเป็นร้านข้างนอกจ้ะอือฮึ
ไม่มีหรอกป้าแตน ร้านข้างนอกต้องบอก อันนี้
ต้องซื้อราคากับร้านข้างนอก
อันนี้เข้าใจครับป้าแตนอาจจะไม่รู้
อันนี้รถคันนี้คือต้องต้อง
<laughs>
นั่นแหละ
สั่งประกอบหรือว่ามีอยู่แล้ว
รถคันนี้มีสต็อกเลยค่ะสองคันก็คือคันนี้
อ๋อ
นั่นไงเรามาโชคดีเลย
สีขาว ค่ะพี่อยากได้ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
อันนั้นเกียร์ธรรมดา
หาเงิน
จ้ะ
ว่าอันนั้นธรรมดา
ครับ
ค่ะเกียร์ธรรมดา
อ๋อนี่ออโต้
ใช่
เนี่ยเนี่ยเสียง
ธรรมดาที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ต้องก้ม
ตอนนั้นอยู่ที่ล้านสองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน
ห่างกันที่ เท่ากันเหรอราคา ออโต้กับปกติเท่ากันเหรอครับ
เอ่อ ออโต้จะแพงกว่าค่ะลูกค้า จะต่างกันอยู่สองหมื่นสี่ แต่ออโต้จะแพงกว่าอยู่สองหมื่นสี่
อืม
เฮ้ย
เก้าคนเนาะ
โต
เก้าคนก็หารค่าน้ำมันก็คือ
อยู่ไรเฮีย
โตครับ
จะไปไหนก็ช่วยกันหาได้นะ
คือแบบว่าภาษาอังกฤษคือเดี๋ยวเราส่งคำสั่งภาพเหมือนกันแล้วเราไว้ก็หันกันบอกว่าได้นี่
ไม่ได้ครับไอแอมมืดตึ๊บครับ
เนี่ยถ้าถ้าถ้าป้าไปแคมป์ใช่ไหม
พูดได้ ภาษาอังกฤษถ้าจะพูด
ป้าก็
สั้นๆเลยมีความหมายคือ I love you
มาทำครัวตรง นี้ได้ มันจะมีสำหรับ
ม
โอ้
ผ้าใบ
ี
ย
I
I love you
นะ
love you
ว่าซั่นว่า
นี่ก็
น้ำน้ำเพิ่นอยากได้คนอีหยังเพิ่นสิอ้อนเอาดอก
แมน บอกว่าไปตำมันตำแก้วใส่ผักสโลงเลยกับว่าต
ครับ
เดี๋ยวเอาเงินอยู่หันนะคะ
กระเป๋าเงินอย่างนั้นนะแม่นนะครับ
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยวไปนั่งคุยเลยเดี๋ยว
อ่ะ
จ้ะ
ด้านใน
โอเคครับ
อืม
ที่ไหนมา ที่มาถ่ายในรถค่ะ
อ่ะดู
ดูดูข้างในว่า
แล้ว ล้อเหรอครับ
ดูเราเราเข้าไปดูภายในนี่
ล้อตัวนี้มันจะเป็นล้อกระทะ
ำเขาจะไม่ให้เราด้วยเหรอเซ็นรถน่ะ
ไม่ล้อล้อล้อนี่จะเป็นล้อกระทะแบบนี้หรือว่าเราจะเลือกที่แม็ก
อ่าละ ตกใจนึกว่าทำ
เอ่อถ้าอยาก
ครับอันนี้เราเข้ามาดูภายในกันดีกว่านะครับ
เราจะขนยูทูบเบอร์นะจากกกอก
โอ้คนจากกกอกเลย
ไปในที่ต่างๆ
โอ้จองจองเจ้าจองไป เจ้าจองที่นั่งไป
ไม่เราจองไม่ได้เพราะว่าคันนี้จะให้ผู้สูงวัยเท่านั้น
โอ้ หาเว้าหาว่า
เขาไล่ตั้งแต่คนอายุเยอะสุดมาจนเก้าคนที่จะได้นั่งรถ
รู้สึกว่าเด็กสองคนนี้จะชอบเหลือเกินนะเนี่ย
สองพัน
ครับจัดครับ จัดนะครับป้าแตน จัดครับ
จัดยัง
เอาเลยครับ
จัดให้นั่งนาอยู่บ่
ตัวไหนดีครับ
ฉันไผ่ฟ้านั่งนาตรง
ตัวนี้ครับขึ้นมาแล้วครับ
มันดีอย่างหนึ่ง
ประมาณแบบ
มันนั่งหน้าได้สองคน
Fortuner หรือจะ เป็น Commuter Commuter
คันนี้ก็แบกยูทูบเบอร์ได้ได้หลายช่องนะ
หรือว่า Fortuner อ๋อก็พอดีมันมีช่องไอ้ที่จะเอาห้อยไปด้วยกันนี่แหละประมาณนี้แหละ
เอาตัวน้องก็ได้ครับตัวน้องก็ได้ครับ
เก็บที่นั่ง
อันนี้มันดีอย่างหนึ่งนะ
มันเก็บที่นั่ง
นั่งหน้าได้อีกได้สองคนคือป้ากับน้ำมนต์นั่งได้
นี่ไม่ได้โอมน้ำมนต์โอมน้ำมนต์ขึ้นพระเจ้าก็หมดสิทธิ์แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
เอาเอาตัวนี้แล้วท่าน
เดี๋ยวเราจะไปแอวเหนือล่องใต้
โอโอเคครับผมผมเปลี่ยนครับได้ครับผมเปลี่ยนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โควิดโควิด
หลังโควิดหลังโควิด
ไม่ได้หลังโควิดป้าแตนโลกมีมาแต่มันก็ต้องจากเราไป
หลังโควิดหลังโควิด
นะมันไม่คงทนหรอก
โอเคเพื่อนภาพไปคุยก็ไปคุย
ครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับจองแล้วครับผมเข้ามาดูภายในเรียบร้อยแล้วครับ
ตัวไหนครับ โอเคเอา
ผมตรวจภายในเรียบร้อยแล้วครับ
มันเหมือนข้างบนเขาเพิ่มไงข้างบนมัน
เป็นไงบ้างสภาพดีไหม
ตรวจภายในโอ้ยสูงมากดูดิครับ
สภาพดีไหม
สภาพดีครับ
ตัวนี้น่ะตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผม ทดลองขับตอนนั้นนะ ตอนนั้นผมไป รีวิวให้กับโตโยต้าสว่างแดนดิน
อ๋อ
ดีเจนเดอร์ไงตัวนั้นตัวใหม่น่าจะน่าจะไม่ใช่ตัวนี้
ดีเจนเดอร์ไม่มีรถคันนั้นค่ะ
อ๋อครับ
อ้าวมีอยู่แต่ว่าจะอยู่ด้านล่าง
ใช่ครับเห็นจอดอยู่นี่
อันนี้จะเป็นตัวมาตรฐานตัวสองจุดสี่ตัวเริ่มต้น
จะบอกว่าข้างหน้าก็
ไปอ่ะ
ก็กว้าง
ส่องส่องให้สวยๆ
ดูนะครับว่าจะจัดไม่จัดนะครับ
ต้องเป็น
ไม่มีแต่พี่เน่ง
ป้าต้องลองข้างหน้า
ผมจะให้ป้าลองขับใช่ไหม
ป้ารอป้าต้องรอข้างหน้า
ป้าป้าคงไม่จำเป็นต้องลองขับหรอก เพราะถ้าคันใหญ่ขนาดนี้จะให้ป้าขับหรือ
โอ้
ขับไม่ได้
แต่ขยะอะไรได้ขับมาของ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาบันไดบ่ป้า
ฮะ
จะเอาบันไดบ่
มาสร้างโพดเรามันว่ากันจอยกันได้
มีบันไดให้ค่ะเดินได้
อ๋อมีบันไดให้ครับ
บันไดขึ้น
ถ้า
อันนี้มันดีตรงที่ป้าชอบตรงไหนรู้ไหม
ถ้างั้นเอาวินแชร์
นั่งข้างหน้าน้ำมัน